พร้อมใจกันณสถานที่แห่งนี้ ผมขออนุญาตที่จะเรียนถึงกำหนดการอีกสักครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้
พุทธศักราช 2498 ซึ่งเป็นวันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัส เพื่อจารึกไว้เป็นวันสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย และเป็นวัน
ผู้แทนส่วนราชการต่างๆรวมทั้งอาสาสมัครฝนหลวงซึ่งเป็นตัวแทนของเกษตรกร ผู้รับบริการฝนหลวงได้มาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ มีความปลื้มปิติทรงตรากตรำพระวรกายในการทรงงาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต บำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎร ที่จะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ ในการบังคับเมฆ ให้เกิดเป็นฝน จนเป็นเทคโนโลยีฝนนำผู้แทนส่วนราชการต่างๆ ประชาชน ซึ่งได้มาร่วมชุมนุมแห่งนี้ น้อมเกล้า ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเสถียรการทรัพยากรน้ำของประเทศจวบจนปัจจุบัน เดชะ
คำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน
นะครับ เครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มณด้านบนเวทีขอเรียนเชิญท่านครับ นะครับ เป็นปรัชญาอีกเส้นทางหนึ่งอีกแนวทางหนึ่ง
รวมทั้งแก้ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรน้ำของประเทศ
ท่านนพรัตน์ วงศ์กิตติโชติด้านบนเวทีครับ
เกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง พระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทบิดาแห่งฝนหลวง